สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นยันม่าเก่าญี่ปุ่น 15 แรง 4 wheel ครับ ดีเซล 3 สูบครับ ติดเครื่องให้ดูครับ เดิมๆครับ สีเดิมนะครับ อันนี้คือสีเดิมทั้งคันนะครับ ติดเครื่องให้ดู บิดกุญแจติดเลยครับ ไม่ต้องเผาหัวเลยเครื่องนิ่มครับ นะครับ น้ำครับมาดู น้ำไม่ดันครับ น้ำนิ่งนะครับ น้ำไม่ดัน เครื่องไม่มีไอนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ฝาพ่นน้ำก่อน เครื่องไม่มีไอครับ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอ เครื่องดีมากครับญี่ปุ่น ครับสีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เดิมๆนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับอยู่ที่330กว่าชั่วโมงนะครับนี่ครับชั่วโมงการทำงานครับ330กว่าชั่วโมง ครับนิ่มๆนะครับเครื่อง ครับนิ่มๆนะครับเครื่องไม่มีควันครับ ไม่มีควันขาวครับนิ่มๆครับเครื่อง อันนี้ดับเครื่องครับ ไฟหน้านะครับติดตามปกตินะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าติดตามปกตินะครับ ท่านใดสนใจนะครับโฟวิวคันนี้ครับ15แรงดีเซล3สูบก็ทักมาครับ 085-1087093 ครับร้านเรายังมีให้บริการข้างหน้าบ้านอีกหลายคันครับ ขอบคุณครับ